เลยวันนี้ช่างมาทำคิ้วบัวให้นะคะที่บ้าน ปึ๊บโอ้โห รุ่นนี้นะคะก็คือไม่รู้ <laughs> ปากน้ำรุ่น4อันนี้มีราคาอยู่นะคะเมื่อก่อนก็ขายไปได้ 2-3 พันค่ะ 2,500 อู้ตรงนี้ อันนี้หลักร้อยค่ะหกรอบหลวงพ่อเกษมเขมโกพิมพ์เล็กเนื้อทองแดง500เมื่อกี้เท่าไหร่นะทุกคนช่วยจำค่ะ
2,400
ใช่เปล่า
มีสี่ด้วยเหรอ
ทีมงานเริ่มมั่ว 2,500 เพราะเมื่อกี้อะไรพูดประมาณนั้น 2,500 กับอันนี้ดูใหม่ๆ
2,500 2,500 2,500
อันนี้รุ่นใหม่มาคะเนี่ยคล้ายๆสายวัดสะพานสูงตะกรุด น่าจะรุ่นใหม่ เราก็ไม่ค่อยชำนาญ มีแผ่นนี้ด้วยของหลวงพ่อเกษม อันนี้หนูไม่มีที่ชั่งขอรบกวนขอที่ชั่งน้ำหนักทองได้ไหมคะเท่าไหร่คะอันนี้ จำได้ไหมว่าซื้อมาเท่าไหร่ 4,000 กว่าบาทโอ้1 กรัมกว่าเอง องค์นี้น่าจะไซส์พอๆกับไซส์กอง1,200ไหมสัก5,000ได้ไหมคะ อันนี้สัก5,000 2,500 5,000แล้วก็
500
500โอเคจำได้แล้วนะ เป็นเท่าไหร่คะตอนนี้8,000
ครับ
อันนี้สัก1,000แล้วกันครับเล่นกันหลักร้อย
9,000 บาท
เป็นเท่าไหร่
9,000 9,000 9,000
เป็น 9,000โอเค9,000นะคะเดี๋ยว เงินสด ไม่พอเดี๋ยวโอนให้ครับผมขอบคุณค่ะพรุ่งนี้อย่าลืมเอาพระมาให้ดูอีก
ได้ค่ะ
มีอีกใช่ไหมคะ
มีค่ะมี
พระบูชาก็ต้องดูใต้ฐานอะมันต้องเอามาให้ดูก็แล้วกันพรุ่งนี้โอเค
ได้ค่ะ